สะพานลอยเนาะอ่ะมาใช้ซอาเบนข้ามสะพานลอยสะพานไม้ไผ่อันนี้เนะาะเฮ้ยไปหาหักเทเอ้ยไปเลยเดี๋ยวให้ซสาเบนเนาะไปฟากพุนเนาะไปหลาอเก็บพักกูดเนาะแม่ได้ละะไแล้วบอได้แล้วเด็เป็นเห็นละโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ข้างหน้าเนาะทางพูนเราจะเก็บกันคนละฝากเดี๋ยวเราจะเบิงว่าไผ่ชีได้หลายดอกซิมาทอกแข่งกัน ตอนนี้ย่างเลาะกันทุกคนนี่ทุกคนอันนี้จะเป็ี่ยนผักกูดที่เขาเก็บได้เนาะเดี๋ยวเขาจะมารวมกันเพราะว่ามีทั้งมูเนาะเก็บแล้วก็ไทยอีเมกเก็บน้วกันเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งว่าไผ่ชีได้หลายแต่ว่าแก้มบุ๋มก็ได้หลายอยู่เดอ้อสบายดีทุกคนมาเจอกับแก้มบุ๋มสาวเราเองเนาะแล้วก็มื้อนี้หลังจากที่ว่าเขาได้ไปขุดจีรอนัอ้นมาแล้วเนาะแล้วก็ เขาจะมาเก็บพักก็คือพักธรรมชาตตามทงให้ทงนาน,นี่แหละทุกคนเซิงว่าแกมบูมกะประมาณ3มเดือนนี่แหละแกมบูมมาบ้านเนาะและ้ับันนี้มาเบิ้งเข้าแต่ว่าอันนี้เบิมเข้านานของแกมบูมดอกเป็นเข้านานของอ่ะชาวบ้านนะเขะเจ้าเอินแต่ว่าขึบนตกเบิ่งไหมเข่าก็จะออกแล้วเดอ้ออกดอกออกผลแล้วจากน้อ,อีกประมาณเดือนหนึ่งกะกเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะนี่มันก็กำลังกำลังออกหลายหย เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ้งเขาเอิ้นว่ายอดบังบวบเนาะซึ่งว่ากะจะปลูกตามธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าไล่หลายเดี๋ยวจะให้เบิ้งว่าผู้สาวเก็บหรือว่าผู้สาวรักของกะจะบูยู่ขอแล้ววะขอแล้วลองทำทาของดูขอยอดบักบวบได้เด้อขออย่ารบกวนเด้อหมเขาจะรบกวนได้ไเอาสิมาเก็บเนาะแต่ว่าเจ้าของบูยู่รักได้ขอแล้วเขาขอแล้วทุกคนแต่ว่าเขาเขาเอิ้นแบบว่า เขาก็เอินดังเลยแบบขออะไรนะพ่อขออะนะขอย่ารบเรื่อเขาเขาก็เอินดังแต่ว่าเจ้าของมันบม่ได้ยินเนาะสาเบ้นเมย์บอบอเมย์บอปฏิเสธเมย์แต่มัวเมย์แต่ก็มีความสุขเนาะเพราะว่าเขาก็ดนโดนได้มากะเออมาเห็นเต็มที่พ่อเปเนไงทุกคนเป็นทุ่งห้เลย กับมาพ,กพักผ่อนใช่ไหมเนี่ยใช่อะสีไฮซาวเบียนยังคำสะพานลอยในหอบ4ปีในหอบสีปีเนะาะทับอีดันก็นจะเห็นอยู่นี่เนาะบอนนี่แต่ว่ามันมันมันเจื้อนมันหกักมันแตกเออเด็กก็เลยว่ามาใส่ตัวเก่านี่ซะตัวปลาไหลเด้อมาตึกเว็ดอยู่นี่เด็กอู กิ่งเบื่องดูทางเส้นทางังยาวไก่ยางเมืออด้นี่ทุกคนอยู่เข้าแล้วเดี๋ยวเขาจะให้อันเบิ่งว่าอันนี้เป็นมักเพ็ดธรรมศาติว่ามันสิเพ็ดป่ะเนาะให้สาวเบียนลองเบิ่งกัดเบ้งดูเพ็ดอยู่เพ็ดในใจเพ็ดในใจอันนี้อันนี้ขอแล้ววะขอแล้วจะของเพิินบ่อยู่แต่ว่าอันนี้จะเป็น เพียงนาก็ะเ้าเนาะขอเลยคอแบลเฮดเดอร์เก็บรถอันนี้โม่เพชธรรมศาสตร์เนาะทุกคนเมนแต่ยังอ่อนๆอยู่เนาะเอากระโดาค่ะเดี๋ยวได้ตัวตัวใหญ่ๆเห็นบหอยู่ใช่อ้ทางนั้นแหะเออดูอันนึงนี่ก้อนจะบัวหัวสีเพชรหรือบัวเพชรบ่น่าจะบัวเพชรกับขอบุนเนาะฝากนั้นเลยอป็นยังไงขอบุญกินเกลือมารีแซ่บเลยเมน อเอามาเห็ดของแกมตีนี้่เขาลโอเคอเราจะไปเก็บผักตออันนี้บริลลกร์กในเนาะคอเดีลยวแล้วไปขเ <c oughs> <c oughs> ข,ข่าอันนี้ก็เริ่มสีสุกแล้วเนาะโอ,โอู้หเด็กทุกคนน้ำซางเนาะน้ำซางธรรมศาสตร์แต่ว่าน่าจะเพ่เป็นกินแล้วบ่บ้านเอฟซีทุกคนมีบ่แบบนี้เนาะแต่กี้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่บ,บ่บบบบบบบได้กิ่นดอกมันจะมันจะยังบรซาดกระทั่งซีเห็ดเป็นน้ําไสเนาะไสแบบว่าใสล้างผักล้างมีสินะเวลาออกไปให้ไปนาเนาะซึ่งจะเป็นแบบว่าของมาณนี่ทุกคนกลับมายาำใหญ่กระต้นได้ไปให้ไปนานเนาะพอมาวิจิตรชีวิตของบ้านแกมบูมกับแบบนี้แหละทุกคนนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นผักกูดใหญ่เนะ เก็บตามห้วยนี่แหละับกูธรรมศาสตร์เดี๋ยวเขาจะมาซุปใส่เอ่อมะนาแล้วก็ปนผักนอกเนาะสวยมาเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งว่าผักอันนี้อ่าเอฟซีทุกคนกกินบ่พอบ้านแกมุมนี้พากันกินเลยพาบ้านแกมุมเขาเอินว่าพักตะงงเหมือนบ่โฮเม่พายาควรมันเป็นยัง งาม,งามๆเก็บไหมซุบแซ่บเลยนี่นะ่ะนี่ประมาณนี้ทุกคนหอนบอสสาวโคตรเลยใช้คำว่าโคตรเลยนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นผักกูดที่เขาเก็บได้เนาะเดี๋ยวเขาจะมารวมกันเพราะว่ามีทั้งมูเนาะเก็บแล้วก็ไทยอเมรเก็บน้ำกันเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งว่าไพชีได้หลายแต่ว่าแก้มบุมกัได้หลายอยู่เด้อ เดี๋ยวเขาจะมาซุปเนาะซุปใส่มักงานแล้วกับซุปใส่เขค้กมาอยา่างซุปใส่ผักนอกเนาะปนกันในโค้ชแซ่บเลยก็เป็นผักผลงานแถวได้เนาะทุกคนเวลาอยู่เด้อนี่นะเต็มเต็มเต็มเป็ภรรยาสาวเบีนได้แบ่งให้สาวเบีนได้เลยโอ้ยเต็มคาราเบล อยางก็นางพักผ่อนนะทุกคนนี่นางพักผ่อนกินขนมเดี๋ยวใจทุกคนเบิ่งงัวเนาะงัวที่ว่างัวยูหล่าวละกันงัวยวนไทยเพราะว่ามันต่างกันเนาะงัวยูไทยจะเขาจะเห็นตอนนั้นเป็นงัวตัวใหญ่เดี๋ยวใจทุกคนเบิ่งเป็นงัวลาดเออมันสีสนซะนะนี่นี่ก็จะเป็นตุ้มมวนะอีแม่กําลังเอาเกลือให้มันสีส้นเตียนโอ้ยอย่าเดอ ไม่เดือดตัวตุยๆเนาะตัวไหตัวตัไหนอันค่าดองลูกมันตัวไหนซีบ่งดูตัวดำตัวดำโอ้สองตได้สองตัวเลยทุกคนคางเผ็ดผู้มัดเผ็ดผู้มดเ็ดแม่ม่แต่แม่มันอ่นเลมงนดจ๋อ้โว้ยไป ไปไปงวัวเดวนเห็นมันตัวงวัวอ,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 อันนี้จะเป็นคังเนาะคังคองมอีเมยมีแต่ตดซีดาทุกคนอันนี้เดอทุกคนตัวง,งัวอยู่เราวงัว,งวบ้านคอนแกตเมืองหินเห็บ ม,มแีแต่ตัวผู้ตัวตัวเมยมีแต่แต่ตัวหนึ่งสองสองตัวบะแล้ <arn> <fruit> วก็เกลผู้แบบตอนนั้นอีเมย์เอาตัวงอห้ตัวนึ่งนะแจ่ว่ามันตายแล้วแหมเป็นเมือกคนที่รู้นะเยอม่ามาด่านมันติดเงต่เป็นเมือกเจาอม่ดนเ้อไติดกระมบวเปนมือแล้ชิเมือกนาะเมือยปะเมื่อเมือยเนาะวิตามิน ทำมาเมื่อยบวิตามินบวเมื่อยบวบมิลเตอร์มิลทำเมา่อยดูหมาแล้วมากย่างได้คุกจับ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 ดังมื่อนี่เอาไปซีดามักซีดาธรรมชาติเก็บอยู่ครั้งทำอิดบัญชีให้อ้ายมาหับได้ทุกคนแต่ว่ารถยังแปรงบ่แล่ได้ยางเมื่ออันนี้ก็ธรรมชาตินี่นะแม่หนาวเป็นยังไงสุดเด่นแม่ไม,ไม่ม้วนไม่ม้วน กวนน้ำหมาหมวนนี่น่ะสาวนี่หูเข่ามบาไปกินขอด้วยกมือวานนี้กินแล้วตอนนี้จักรหม่งกว่าสิบสองโม,มงว่ะก,กินทานเลยไมมีมืออ่ะ้มอมันนี้ได้ได้ทางอันผักแล้วก็ได้กิโลดำเนาะทุกคนหัว แล้วเดี๋ยวนางพักผ่อนอีกประมาณหานาทีแล้วก็ชีออกเมือย่างเมือแล้วก็จิขคอจบคลิปเพียงเท่านี้เ <c oughs> <c oughs> องัวตัวนี้นะสี้เอาไว้เห็ดดองดองของแก้มบุ่มตัวนี้นะตื่นเดี๋ยวละว,วะงัวชีดำมันมีสองตัว <c oughs> งอมันเสียนั number, ่นเนาะเอไปไปไป้ยโอ้ยยเดี๋ยวจะขอจบคลิปแข่งนาทีแด้วทุกคนอย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนม